ฝากไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายรัฐบาลนะครับ ถ้าท่านคิดจะเป็นผู้แทนราษฎรอีกประมาณสามเดือนหกเดือนเนี่ย ท่านคิดผิดนะครับท่านเลิกเล่นการเมืองไปเลยนะครับ แต่ถ้าท่านมีหัวใจเป็นของพี่น้องประชาชนจะไม่ต้องจะต้องไม่กลัวสิ่งใดที่จะเกิดกับตนเองเพราะการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง ที่สำคัญ เราจะต้องมีจิตใจและวิญญาณที่รักประชาธิปไตยและวิญญาณ แห่งความเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนโดยแท้จริงโดยที่ไม่หวาดกลัวใดๆทั้งสิ้น
ลงมติที่บอกมีนัดเคลียร์ใจที่บ้านป่าลอยนี่มูลนิธิป่ารอยต่อเนี่ยค่ะ มันเป็นตัวชี้วัดการลงมติในวันนี้ที่คิดว่ามันประเมินแล้วเป็นยังไงคะ
การเคลียร์ใจเนี่ยมันเป็นการข้อตกลงทางการเมืองนะครับ มันไม่ใช่ว่า เอ่อเอาความรู้สึกของพี่น้องประชาชน คือการเมืองเนี่ย คือคนที่เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยเนี่ย จะมาเจรจาเพื่อต่อรองเกี้ยทรงเกี้ยเสียอะไรกันเนี่ยผมว่าไม่มีประโยชน์นะครับ สิ่งสำคัญจริงๆเนี่ย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเกิดมาจากพี่น้องประชาชน ประชาชนรู้สึกอย่างไร สมาชิกสภาผู้แทนก็ควรจะรู้สึกอย่างนั้นนะครับ แล้วการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ดี ที่มีหัวใจ เป็นของประชาชน เข้าใจความรู้สึกของประชาชนเนี่ย จะต้องไม่หวั่นไหว ต่อการข่มขู่ จะต้องไม่ไหว ต่ออามิสสินจ้าง จะต้องไม่หวั่นไหวใดๆทั้งสิ้น การเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง เราต้องถ้าเราคิดจะทำ เราต้องตัดสินใจที่เด็ดขาด แล้วก็ไม่หวั่นตัวไม่หวั่นไม่หวั่นกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา หรือครอบครัวของเรา ถ้าเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้แทนปวงชนชาวไทย ที่ทำแบบนี้ได้ ก็ถือว่าเป็นคุณกับบ้านกับเมือง แต่ถ้าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่รักตัวกลัวตาย กลัวสถานภาพ ของตนเองโดยที่ไม่ได้มองคนข้างหลัง คนข้างหลังที่เขาเป็นคนเลือกเรามาณวันนั้น ถ้าถ้าการเปลี่ยนแปลงในระบบรัฐสภามันแก้ไขปัญหาไม่ได้ มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบที่ประชาชนจะต้องออกแรงด้วยตนเอง แล้วส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นผู้แทนของประชาชนที่ยังยืนหยัด สู้กับสิ่งที่ถูกต้อง ประชาชนเขาก็จะไม่ทิ้ง แต่ส่วนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่หวาดกลัว ต่อความถูกต้อง หวาดกลัวต่อสิ่งต่างๆที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง บุคคลเหล่านั้น ก็จะเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันใกล้
อ่ะสรุปเลยคือพี่คือณวันนี้พี่ยังล้มนายกอยู่ไหมพี่โหวตให้นายกไหม
เหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้มนายกจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ผมยังยืนยันคำเดิม นั่งยันนอนยัน คนอย่างมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกมาไม่ได้ซื้อเสียงมา หัวใจยังเป็นเหมือนเดิมหัวใจเป็นของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ไม่หวั่นไหว ต่อสิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้น ลูกผู้ชายครับผมลูกผู้ชาย นะครับสู้เต็มร้อยเหมือนเดิม สื่อมวลชนจะถามอะไรเพิ่มไหมฮะ ฝากไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายรัฐบาลนะครับ ถ้าท่านคิดจะเป็นผู้แทนราษฎรอีกประมาณสามเดือนหกเดือนเนี่ย ท่านคิดผิดนะครับท่านเลิกเล่นการเมืองไปเลยนะครับ แต่ถ้าท่านมีหัวใจเป็นของพี่น้องประชาชนจะไม่ต้องจะต้องไม่กลัวสิ่งใดที่จะเกิดกับตนเองเพราะการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง ที่สำคัญ เราจะต้องมีจิตใจและวิญญาณที่รักประชาธิปไตยและวิญญาณ แห่งความเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนโดยแท้จริงโดยที่ไม่หวาดกลัวใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบนอกระบบนะครับ ระบบรัฐสภาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วผมก็ยังเชื่อมั่นว่า ยังมีสสอีกหลายคนหลังจากลงมติแล้วจะมาแถลงที่โพเดียม อย่างมั่นใจ ว่าไม่ว่าแพ้หรือชนะเขายังยืนหยัดที่จะอยู่กับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับแต่ผมก็หวังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้าเปลี่ยนแปลงในระบบรัฐสภาไม่ได้ผมก็ไม่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบนอกระบบนะครับแต่ผมเชื่อว่า วันนี้ ถ้าเราเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีในระบบรัฐสภาได้เนี่ยบ้านเมืองจะกลับคืนสู่ความสงบสุขแต่ถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้ผู้แทนราษฎรไม่ทำไม่ทำงาน ผมเชื่อว่าบ้านเมืองก็จะเกิดความวุ่นวาย มากกว่านี้เยอะนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ